สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ อ่า อยู่กัน เช่นเคยค่ะ เจอ F เจอช่างเอี่ยวที่ทุ่งนานะคะ วันนี้เราจะมาดูว่า อ่า หลังจากที่รถช่างเอี่ยวน่ะ มันยางรั่ว เมื่อคืนนี้นะคะ เสร็จแล้วทีเนี้ยเขาอะไป อ่า ใส่ยางมา เสร็จแล้วทีเนี้ยมันมีการเปลี่ยนแปลงนะล้อหน้า ก็เลยมาดูว่าการขับมันเป็นยังไง มันดีขึ้นไหม เอฟ ซี เรามาดูกัน มาดูว่ามันข้างหน้าน่ะ มันห่างกว่าเดิมนะ ที่ดูล้อ ดูล้อหน้า ดู ดูว่ามาดูว่าการวิ่งของมันก็จะดีไหม เห็นเขาบอกไปทำอะไรมาล่ะ ทำให้เหมือนข้างหน้ามันกว้าง ก็ไม่รู้นะ ลองสังเกตดูนะคะ ว่ามันมีอะไรที่ ที่ ที่เปลี่ยนไป เอฟ ซี คนไหนดูรู้บ้าง ว่ามันมีอะไรที่แปลกตาไปนี่ก็แห้งหน่อยนะคะ ก็จะแห้งหน่อยแหละส่วนคันนี้สองปีแล้ว ก็ยังว่าแหละค่ะ มันก็ใช้งานนะคะ อยู่กับท้องไร่ท้องนาก็เก็บสภาพกันไปค่ะ ตามซ่อมอันนู้นบ้าง อันนี้บ้าง มันก็เนาะ อย่างช่างเอี่ยวเมื่อวานน่ะ ยางรั่วน่ะ โอ้ย จากที่ไม่มืดอ่ะ ก็มืดเลยอ่ะเมื่อคืน ดู บาง บางนาบางที่นะคะ ก็โอ้โหน้ำเต็มเลยต้องใช้วิธีหว่านด้วยการปั่นเสร็จแล้วค่อยหว่านนะคะ หว่านข้าวแบบบนเอ่อบนน้ำเลยด้วยนะ น้ำแบบดินสภาพแบบ แฉะๆ อย่างเนี้ยข้ามมาฝั่งเนี้ยก็ขี่แค่ อีกแค่ฝั่งแบบ ไม่ได้ไกลมากนะ ดูอะสภาพดินยังยังแห้งยังแบบว่าไม่ได้มีไม่ได้มีน้ำขังน้ำอะไรเลยเนี่ย ปั่นแบบเนี้ย คือพื้นที่มันก็ไม่ได้ไกลกันนะ นิดเดียวเอง จะดู ดูว่าระหว่างที่ ที่ เอฟ ซี ดูนะคะ ปั่นปั่นนาที่แบบน้ำเยอะๆมันนิ่งแค่ไหนหรือหรือว่ามันเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็ระหว่างปั่นแบบนี้นะคะ เอฟ ซี คนไหนที่แบบมีความรู้นะคะ เยอะนะคะ เกี่ยวกับรถไถมีประสบการณ์นะคะ ก็ ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะคะ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะว่า เออคือแบบความคิดเห็นอะเป็นแบบไหนยังเหมือนเหมือนเหมือนอ่าแสดงความคิดเห็นขึ้นมาอะไรประมาณเนี้ยเราก็จะได้แบบเออมีข้อมูลบ้างเก็บเก็บเข้าไป เก็บไปไปไปอ่านไปดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดู เพราะว่าอย่างสาวเอ๋อะสาวเอ๋ไม่มีความรู้ด้านนี้ไง สาวเอ๋ก็จะไม่รู้เนาะ ก็เพิ่งจะได้มาสัมผัสนะคะ แล้วก็ก็ นี่แหละ นกมันก็โอ้โหย เตรียมแต่จะมา จิกมากินนะ วันนี้ก็สภาพไม่เละเท่าไหร่นะคะ เอฟ ซี วันนี้เรามาเห็นสภาพ ก็ ทักทายกันได้ค่ะ เอฟ ซี นะคะเรา อยู่ทางไหนก็เจอกันนะคะใกล้แล้วค่ะนี่ก็อีกไม่กี่วันเดี๋ยวจะช่างเอี่ยวก็จะลงไปทาง ภาคตะวันออกแล้วนะคะ เอฟ ซี ก็ เจอกันก็ทักทายค่ะสนใจตัวไหนก็ยังทักเข้ามาได้นะคะจะเป็นแตร นะคะหรือจะเป็นโมแตรจะเป็นติดตั้งนะคะก็ลองทักเข้ามาคุยดูนะคะว่า เอออยู่แถวไหนสนใจเออจะให้จะสั่งแล้วก็ส่ง ส่งแต่แตรไปหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ลูกค้าก็ไปติดเอาเองนะคะก็ไปซื้อ อุปกรณ์ติดเอาเพิ่มนะคะ เนี่ยคู่เฟด อะไรนะส่งยังแบดแซดยังบอยบ่ ก็เห็นหน้างานก็จะอยู่แต่กับรถไถนะคะช่างเอี่ยวส่วนเพราะว่ารถพ่วงอ่ะ <laughs> มันก็จะมีคนถามมาเยอะนะคะรถพ่วงใครขับรถพ่วงใครขับนะคะก็อย่าง เอฟ ซี ที่เห็นแล้วก็จะรู้นะคะว่าใครเป็นคนขับนะคะ เจ้าทัศน์นะคะเจ้าทัศน์เป็นคนขับนะคะ แต่เจอเจ้าทัศน์ตรงไหนก็ทักทายได้นะคะ ถึงช่างเอี่ยวไม่ไปก็ทักทายน้องทัศน์ได้นะคะ ถ่ายรูปก็ได้นะคะถ่ายรูปแล้วก็เอามาลงคอมเมนต์กันได้นะคะ เอฟ ซี คอมเมนต์กันมาในเพจได้นะคะ ดู ก็ไปแบบริ้วๆของเขาอยู่นะ เราก็จะไถไล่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 ขึ้นไปนี่แหละค่ะ เอฟ ซี เนี่ยค่ะบรรยากาศทุ่งนานะคะ เอฟ ซี มันก็ วันนี้ ร้อนไหม มันก็ร้อนแหละค่ะ แต่ว่าแดดมันก็ไม่ไม่เท่าไหร่นะ มันก็แต่ถือว่ามันก็ยังร้อนอยู่ ก็เหมือนเดิมค่ะคันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะเทอร์โบนะคะก็ สนใจแบบไหนก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะคะจะเป็นเทอร์โบจะเป็นที่หุ้มพวงมาลัยจะเป็นวัดบูทนะคะ เอ่อจะเป็นสปริงนะคะทักเข้ามาถามกันได้นะคะในเพจนะคะ ชอบแบบไหนก็แต่งแบบนั้น อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของของเจ้าของรถเนาะเราบังคับกันไม่ได้อยู่แล้ว ดูช่างเอี๋ยวทำ มาดู นี่ ปั่นปั่นปั่นนะจ๊ะหน้างานปั่นนะวันนี้ โอ้เมื่อเช้าถ่ายแล้วถ่ายแล้วก็ไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนอ่า ตัวอ่าโรตารี่มาปั่นนะคะ วันนี้บรรยากาศก็ครึ้มๆหน่อยแดดไม่ค่อยออก ท้องทุ่งนาค่ะ อยู่กับท้องทุ่งนานะคะ นี่ดูอะเสียง เอฟ ซี ได้ยินเสียงไหม อืม โอเคค่ะ เอฟ ซี เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ให้ช่างเอี๋ยวด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้ะ